รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Sat Night หรือคืนวันเสาร์นั่นเอง
ตีหนึ่งสิบนาทีนะครับถึงตีหนึ่งสามสิบห้านาทีทางททบห้าแห่งนี้เลยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่แถวริมน้ำเจ้าพระยาเหมือนเดิมน้องพิมพ์นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ครับแหม
แล้วเดี๋ยววันนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างรายการก่อนดีกว่าเนาะ
ไปเลยครับ
ไปเท่าไหร่ละ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไหน ไปไหน ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะคุณธันวรินทร์สุขพิสิทธิ์ค่ะ
ครับ อ๋อคนนี้เป็นผู้กำกับเขาบอกว่าคนนี้มีฝีมือทีเดียวนะครับผม
หนึ่งใจให้ไปไม่เคยพอ
เสื้อที่แจกวันนี้จากภาพยนตร์เรื่องอะไร
ช่วงหนังดีหนังเด่น สนับสนุนโดย พี ที ที Life Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน แซนนิว น้ำมังคุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงหนังดีหนังเด่นค่ะ
หนังดีหนังเด่นวันนี้น้องพิมพ์จะพาพี่ไป
อ๋อ
ดูอะไรอะไรดีๆเรื่องอะไรหนังไทยใช่ไหม
วันนี้โอเคปะไม่ใช่
โอเค
เบลอปะเนี่ย
โอเคโอเคเพราะว่า
ภาพยนตร์วันนี้นะคะพี่อาร์ต
อ่าโอเค
ชื่อหนังเลิฟสุดจิ้น ฟินสุโค่ยค่ะชื่อภาพยนตร์
ภาพยนตร์ชื่อเลิฟสุดจิ้นฟินสุโค่ยเป็นหนังไทยล่าสุดวัยรุ่นเรื่องใหม่
ใช่แล้วค่ะ ใช่ เดี๋ยวเราไปชมอะไรดีๆเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ
ใช่ไหมครับ ไปเลยครับผม
แล้วความฝันอันสูงสุดของคุณหนูนาคืออะไรคะ
ฉันมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ
ฮิเดโกะ
โกโบริ
ถูหลังให้หน่อยสิ ฟังภาษาไทยไม่ออกอะสิ
ทำแบบนี้ทำไม
แค่ชอบโมโกโตะผิดตรงไหนวะ อีกอย่าง ฉันกับโมโกโตะก็เป็นไปไม่ได้ด้วย
彼女はエムブイの女優です。
กูแค่อยากบอกมึงว่าความรู้สึกของคนที่ถูกเราชอบ โดยที่เขาไม่ได้ชอบเรา มึงเข้าใจปะ
สั่งให้ฉัน อย่าหวั่นไหว
กูชอบหนูนาว่ะ
ห้ามอย่าคิดไปไกล
กูรู้
ยิ่งห้ามหัวใจไม่ไหว
ถ้ายังไม่เลิกบ้านักร้องเนี่ยมันก็เลิกกันก็ได้นะ
ครับ ป้าเดี๋ยว ขอขอเริ่มเบาๆก่อนได้ป่ะเดี๋ยวให้แรงเดี๋ยวให้แรง
โอ้โห ครับเบาๆหน่อยสิเจ็บ นี่ทำอะไรอ่ะ
ขอขาหน่อย
ขาอ่ะ
ไม่เอาเอาข้างนี้ขอเขียนหน่อยนะ
เขียน ไม่เอามันเลอะ
มันไม่เลอะหรอกเขียนนิดเดียวจริงๆเขียน
ความฝันของพี่หนูนาเขาอยู่ตรงหน้า เขาแค่อยากจะฟินกับความฝันของเขา
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
ครับผม
ก็เป็นภาพยนตร์สไตล์วัยรุ่นอะเนาะ
สไตล์วัยรุ่น
พี่ไปดูปะเนี่ย
ไม่ดูเพราะว่าพี่ยังเด็กอยู่พี่ยังไม่ถึงวัยรุ่น อย่างพี่ต้องดูพวก แลสซี่หรือว่าเบนจี้
อีคิวซัง
อีคิวซัง
สกูปี้ดู
สกูปี้ดูหนังวัยรุ่นอย่างนี้พี่ยังสัมผัสไม่ถึง นะครับผม
ค่ะก็ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะคุณธันวรินทร์สุขพิสิทธิ์ค่ะ
อ๋อคนนี้เป็นผู้กำกับเขาบอกว่าคนนี้มีฝีมือทีเดียวนะครับผมก็กำกับมาแล้วหลายเรื่องอยู่
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนนักแสดง
โดยมีนักแสดงนำคือคุณสุพนาถจิตตลีลาแล้วก็คุณอภิญญาสกุลเจริญสุข
ก็น่าจะเป็นภาพยนตร์วัยรุ่นหนังไทยดีๆอีกเรื่องหนึ่งที่เข้าสู่โปรแกรมที่อยากจะให้ คนไทยเราไปช่วยกันอุดหนุนนิดหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
เมื่อกี้พูดถึงคุณน้องตีน่าน้องตีน่าเนี่ยไปโด่งดังภาพยนตร์ไทยเราเนี่ยไปโด่งดังถึงเมืองจีนหรือว่าประเทศต่างๆมาแล้วนะ
ค่ะ
หนังไทยเรานี่ไม่ใช่ย่อยๆนะไปโด่งดังถึงเมืองจีนมาแล้วน้องตีน่าก็ไปโด่งดังเป็นแบบคล้ายๆแบบเหมือนกับเป็นซุปตาอยู่ที่เมืองจีนเลยอยู่พักใหญ่ๆนะครับผมก็มีหลายท่านนะอย่างคุณนักร้องก็คุณบี้
ค่ะ
นักร้องก็คุณบี้ก็ไปโด่งดังถึงเมืองจีนเลย
ค่ะ
เทียบเทียบกับซุปตาเขาเลยนะครับผมแต่วันนี้ที่พี่จะพูดถึงเนี่ยก็คือทางฝั่งฮอลลีวูดมั่งฮอลลีวูดเนี่ยตอนนี้ ถึงกับขนาด สร้างภาพยนตร์เพื่อเอาใจเมืองจีนประชาชนชาวจีนโดยเฉพาะเลย เจงเจงเพราะว่าตลาดเมืองจีนเนี่ยกว้างมีผู้คนอาศัยอยู่หรืออยู่บนแผ่นดินจีนเนี่ยหลายพันล้านคนเพราะฉะนั้นถ้าหนังประสบความสำเร็จ ในเมืองจีนเนี่ยถือว่าจะได้ตังค์เยอะมาก ตอนนี้เขาถึงขนาดเรียกกันว่าเป็น China Wood ถ้าเป็นถ้าเป็นอเมริกาเขาเรียกฮอลลีวูดตอนนี้ เปลี่ยนเป้าหมายไปที่ China Wood กันแล้ว ยกตัวอย่างเช่นภาพยนตร์เรื่อง Transformer ล่าสุดเนี่ยภาคสี่เนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่าครึ่งชั่วโมงหลังเนี่ย
ใช่
ถึงกับขนาดเอาใจคนจีนถึงขนาดว่า พวกพวกพระเอกเนี่ยไปบุกไปสู้กับศัตรูกันที่เมืองจีนเลยถ้าถ้าหนูดูแล้วหนูจะรู้เลยว่าเอาใจคนจีนโดยเฉพาะมีฉากเกี่ยวกับกำแพงเมืองจีนหรือสถานที่ที่สำคัญที่เกี่ยวกับ ของของคนจีนโดยเฉพาะนะครับผมนอกจาก Transformer แล้วก็ยังมีเรื่องก่อนหน้านี้ปีที่แล้วก็จะมี Iron Man ภาคสาม
ค่ะ
ก็เอานางเอกจากจากฮ่องกงเนี่ยไปเล่นเป็นบทหนึ่งเป็นบทสำคัญในภาพยนตร์เรื่อง Iron Man เลยทีเดียวแต่ว่าเวอร์ชั่นที่มาฉายในไทยเนี่ยไม่มีบทนั้นเป็นเป็นเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง Iron Man ภาคสามถือว่าประสบความสำเร็จในเมืองจีนมากมายพอสมควรสำหรับปีที่แล้วยังมีภาพยนตร์อีกหลายๆเรื่องที่จะเตรียมงานสร้างตอนนี้ที่เอาใจชาวจีนโดยเฉพาะเลยคนไทยเราเนี่ยก็พยายามจะสร้าง ดาราหรือภาพยนตร์ไทยเนี่ยไปตีตลาดเมืองจีนอยู่เหมือนกันหลายๆเรื่อง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ แวดวง บันเทิงของเราไปตีตลาดจีนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ก็เดี๋ยวเราไปพบกันช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมคะช่วงเพลงดีหน้าดังค่ะ
เอาไส้กรอกไก่ย่าง
เติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยกาแฟ
นี่นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยจิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Live Station
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สายเพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดารายงานนิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
บริษัท General Guard Group International จำกัดหรือ จี จี ไอ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยมีความมุ่งเน้นหลักที่จะให้บริการในด้านการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุดมุ่งเน้นความรู้ให้กับพนักงานเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ
เราได้รับนโยบายจากประธานบริหารให้สร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยภายใต้สโลแกนของบริษัทคือ Think Safety Think จี จี ไอ
เอาไส้กรอกไก่ย่าง
เติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยกาแฟ
นี่นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยจิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Live Station
ช่วงเพลงดีหน้าดัง สนับสนุนโดย พี ที ที Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน แซนนิว น้ำมังคุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงเพลงดีหน้าดังค่ะ
เพลงดีหน้าดัง
เพลงดีหน้าดัง
อ๋อเพลงนั้นนี่เอง เพลงอะไรอ่ะ
มันเป็นพิธีกรคนเดียวเลยดีไหม
เพลงอะไรเหรอ
เพลงพอไม่พอของคุณแต๊ก The Voice ค่ะ
ไปชมกันเลย
ไปชมกันเลย
บอกมาดีๆว่าเธอไม่รัก ไม่จำเป็นต้องทำแกล้งฝืนว่าเธอมีใจอยู่ ฉันจะทำอะไรก็ดูเหมือนไม่ถูกใจเธอสักอย่าง มันเป็นเพราะอะไรหรือเพราะเธอไม่เคยพอ หนึ่งใจให้ไปไม่เคยพอ จะเอาอะไรจากฉันอีก ไม่รักก็เลิกกันไป ไม่อยากจะต้องเสียใจ ต้องการอะไรอีกไหมเธอจากคนนี้ เมื่อใจของเธอไม่เคยพอ พอสักทีฉันมีให้เธอแค่นี้ละให้ไปหมดแล้ว เรื่องราวของเรามันสมควรหยุด ฉันว่าควรจะจบ จบที่คำว่าพอกันที บอกกันตรงๆฉันเองรับไว้ ที่หนักกว่านี้ยังเจอมาแล้วแค่นี้ง่ายๆธรรมดา ไม่อยากจะทนรอดูความรักของเราตายไปกับเวลา ถ้ามันไม่ดีขึ้นมาถ้าเธอไม่ไปฉันจะไปเอง หนึ่งใจให้ไปไเคยพอ จะเอาอะไรจากฉันอีก ไม่รักก็เลิกกันไป ไม่อยากจะต้องเสียใจ ต้องการอะไรอีกไหมเธอจากคนนี้ เมื่อใจของเธอไม่เคยพอ พอสักทีฉันมีให้เธอแค่นี้ละให้ไปหมดแล้วเรื่องราวของเรามันสมควรหยุด ฉันว่าควรจะจบ จบที่คำว่าพอกันที ใจที่มีให้เธอไม่พอ เธอจะพอหรือเธอไม่พอ แต่ฉันจะพอแล้ว จะพอแล้ว เมื่อใจของเธอไม่เคยพอ พอสักทีฉันมีให้เธอแค่ นี้ละให้ไปหมดแล้วเรื่องราวของเรามันสมควรหยุด ฉันว่าควรจะจบ จบที่คำว่าพอกันที
อะไรคะพี่
ตบมือในความเป็นนักร้องคุณรูปของเขา
ฮะ
คุณรูป
อะไร
เป็นนักร้องคุณรูปจริงๆแก้หน่อยดีแก้มุกหน่อย
คืออะไรอ่ะ อะไรคุณรูปอะไรอ่ะ
คุณภาพเป็นนักร้องคุณภาพอีกคนหนึ่งสำหรับคุณแต๊กเดอะวอยซ์นะครับผม
<laughs> ค่ะเดี๋ยวไปพบกันช่วงหน้าช่วงสาวตะลุยเลยนะคะ
เอาไส้กรอกไก่ย่างเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยกาแฟ
นี่นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ก็จี
ขอกอดหน่อยจิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Live Station
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สายเพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดาแรงงานนิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
บริษัท General Guard Group International จำกัดหรือ จี จี ไอ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยมีความมุ่งเน้นหลักที่จะให้บริการในด้านการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุดมุ่งเน้นความรู้ให้กับพนักงานเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ
เราได้รับนโยบายจากประธานบริหารให้สร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยภายใต้สโลแกนของบริษัทคือ Think Safety Think จี จี ไอ
เอาไส้กรอกไก่ย่างเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยกาแฟ
นี่นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยจิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Live Station
ช่วงเสาตะลุย สนับสนุนโดย พี ที ที Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน แซนนิว น้ำมังคุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เสาตะลุยวันนี้วันนี้เราอยู่ที่
ที่สวนสัตว์ดุสิตนะคะ
สวนสัตว์ดุสิตหรือหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าที่ชาวบ้านชอบเรียกว่าเขาดิน
ใช่มันก็จะมาตะลุยเที่ยวสวนสัตว์กันเนาะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเราเข้าไปข้างในดีกว่า
เข้าไปข้างในเห็นเขาบอกว่าวันนี้มีผู้นำเที่ยวเขาดินด้วยเป็นเจ้าหน้าที่ของที่นี่นะครับ
ใช่ไปเจอกับพี่เขากัน
ไปพบเขาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับผม
ค่ะพี่ชื่อพี่อะไรนะคะ
ชื่อปูค่ะ
พี่ปูพี่ปูเป็นอะไรของเขาดินครับ
อ๋อเป็นวิทยากรค่ะ
เป็นวิทยากร
ในสวนสัตว์ดุสิตเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อง่ายๆคือเป็นไกด์ในในเขาดินนี้เห็นบอกว่าวันนี้พี่ปูจะพาไปรอบเลยนะครับผมส่วนอะไรจะเป็นอะไรนั้นนำเที่ยวเขาดินกันเลยครับ
ไปเลยค่ะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ย
ครับผม
อะไรจะเป็นอะไรแปลว่าอะไรวะ
ไม่ต้องขับเขามีเขามีเจ้าหน้าที่ขับให้
อยากขับมาก
อยากขับไหมเดี๋ยวจะซื้อให้ขับสักคันนึงแต่ตอนนี้คงยังขับไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่ขับ
จ้าจ้าโอเค
นั่งเฉยๆดีแล้ว
อ่ะขึ้นไปขึ้นไป
อันนี้เรามานั่งอยู่ในรถอะไรครับ
เป็นรถพ่วงค่ะที่นี่เนาะก็จะเรียกว่าเป็นรถพ่วงที่ปกติแล้วเนี่ยจะมีหลาย
เป็นรถพ่วง
ๆ พ่วงตามกัน เพราะว่าเวลาน้องๆนักเรียนหรือนักท่องเที่ยวมาเนี่ยจะมีจำนวน
ครับ
ค่ะ
มากค่ะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีหลาย ๆ พ่วง แล้วก็เที่ยวรอบสวนสัตว์เลย
อย่างอย่างสวนสัตว์เนี่ยผู้ชมเข้ามาดูเนี่ยจะนั่งรถเนี่ยเสียตังค์ไหมครับ
เสียค่ะ
เสียเท่าไหร่ครับ
ก็ผู้ใหญ่จะยี่สิบห้าค่ะ เด็กก็จะประมาณสิบบาท ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณที่เราเข้ามาเนี่ยเป็นประตูราชวิถีเนาะ
ประตูราชวิถี
ที่ด้านซ้ายมือของพวกเราเนี่ยก็จะเป็นค่างห้าสีค่ะโอ้โห
เป็นข้างห้าสี
ใช่ค่างไม่เหมือนลิงนะพี่
ข้างไม่เหมือนลิง
ใช่
ต่างกันยังไงคะ
หางของค่างเนี่ยจะยาวมากยาวกว่าลำตัว
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเป็นลิงเนี่ยมันจะตัวป้อมๆหน่อยแล้วก็หางสั้นลงมานิดนึง
อ๋อ
ซ้ายมือตัวขาวๆนั่นเลย ไม่ใช่เสือเผือกนะคะ
ไม่ใช่เสือเผือก
ตัวนี้จะเป็นเสือโคร่งขาวนะคะ
เสือโคร่งขาว
ใช่ อ้าวบายบายพวกเดียวกันหน่อย
ไม่บ้าอ้าว
อุ้ยไม่ใช่
อ่ะต่อไปนี่คือสะพาน
ไม่ควรแนะนำนะสะพาน
อะไร
ที่ของสวนสัตว์เราเนี่ยด้านบนเนี่ยจะเรียกว่าสกายวอล์คค่ะ จะเป็นจุดที่ชมวิวด้านบนนะคะ
สกายวอล์ก นี่เขาเรียกว่าโฮปิ๊บ ฮิปโป
ไม่ว่าพูดชื่อเขาผิดนี่เขาโกรธพี่แล้วเนี่ยเห็นปะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่า
เขาชื่ออะไรนะคะ
มะขาม
มะขาม
อายุสิบเจ็ดแล้วยังสาวอยู่โอเคเราไปดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่าขึ้นรถต่อ
มะขาม โอ้
เดินทางต่อครับต่อไปเราจะเจอกับอะไรนะครับท่านผู้ชม
เพนกวินพี่อาร์ต
เพนกวินนะครับเป็นศัตรูเป็นศัตรูตัวร้ายของแบทแมน
ไม่ใช่ดิ
ทำไมอะคะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่เคยดูแบทแมนนะมันมีมนุษย์เพนกวินเป็นผู้ร้ายหนึ่งตัวของแบทแมน โอเคตามนั้นแหละต่อต่อยังไงครับคุณปู
ค่ะเพนกวินเนี่ยเดี๋ยวเราดูได้ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนเลยนะคะ
เฮ้ย
ครับผม
ด้านล่างเนี่ยเขาจะเหมือนเป็นอ่างเวลาเพนกวินว่ายน้ำเนี่ยเขาจะถือว่าเหมือนเป็นจรวดเลยเพราะว่าว่ายน้ำเร็วมาก
เป็นจรวด เร็ว
ใช่
อืม
ครับผม
เดี๋ยวด้านบนเราก็จะไปดูบ้านของเขานะคะ ว่าข้างบนเนี่ยเขาทำรังยังไง แล้วก็
โอเค
ถ้าโชคดีเนี่ยอาจจะเป็นเวลาให้อาหารด้วยนะ
โอ้ดีเลยไปดูกัน
เดินเข้าด้านบนเลยค่ะ
ครับ เกิดมาเพิ่งเคยเจอเนี่ยเพนกวิน
น้องเคยกอดดู
เหรอฮะอืม
ตุ๊กตาที่บ้าน
เขาวางไข่ทีนึงแค่สองฟองนะ น้องพิมพ์
หรอ
ใช้เวลาฟักไข่นานประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสอง วันพ่อและแม่ของเพนกวินต่างผลัดกันดูแล ตอนนี้เราต้องใส่รองเท้าบูทเข้ามาด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้อยู่ใกล้แมวน้ำมากมากขนาดนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต
กินปลาได้ไหมคะ น้องติ๊ก
ตัวนี้ชื่อน้องติ๊กนะครับผม น้องติ๊กนี่แสนรู้มากนะครับ
เหมือนปักเลยอะ
ครับผมฮะ
น้องหมาพันปักไง
เออเชื่องด้วยนะครับผม วันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณปูมากนะครับผมที่เป็นไกด์ในการ
ค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าสำรวจเขาดินสวนสัตว์ดุสิตนะครับผมอยู่ที่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ใช่
จะอยู่ใกล้ๆกับสวนจิตรลดาเอ่อวัง
สวนจิตรลดา
ค่ะ
วังสวนจิตรลดาค่ะ
ค่ะเราเปิดปิดอะไรยังไงคะ
เปิดปิดนะคะ ก็เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าค่ะ จนถึงประมาณหกโมงเย็น
ก็
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ ครับผมเดี๋ยวรอบหน้าจะมากวนใหม่ครับครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณ
เจอกันช่วงหน้าครับ
พี่อาร์ตคะวันนี้ค่ะช่วง
ครับผม ครับ
ช่วงที่ท่านผู้ชมรอคอยเช่นเคยนะคะ
เป็นช่วงแจกของรางวัลนะครับประจำสัปดาห์ของเรานะครับ สัปดาห์นี้เรา
เสื้อปิว
เนื่องจากลมแรงนะครับสัปดาห์นี้นะครับ เราเอาเสื้อจากภาพยนตร์เรื่องทาสรักอสูรมาแจกท่านผู้ชมถึง
สอง
สาม ไม่สองสาม
สามแล้วเหรอ อืม
ทาสรักอสูรใจดีนะครับ สั่งเสื้อยืดมาแจกให้เราสามรางวัล
ค่ะ
กติกาง่ายๆง่ายวันนี้ง่ายจริงๆเลยกติกาง่ายๆตอบคำถามมานะตาม
ค่ะ
Facebook Fanpage เรานะครับตามนี้นะครับผม
ค่ะ
สามท่านแรกตอบเข้ามาก็จะได้เสื้อตัวนี้ถามว่า
ค่ะ ค่ะว่าอะไรคะ
เสื้อจากภาพยนตร์เรื่องอะไรเสื้อที่แจกวันนี้จากภาพยนตร์เรื่องอะไร
ค่ะ inbox มาเลยนะคะสามรางวัลค่ะหลังจบรายการทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่แล้วนะคะ
โอเคครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
ค่ะส่วนวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านอย่างเช่นเคยนะคะแล้วก็ค่ายเพลงค่ายหนังด้วยค่ะแล้วขอขอบคุณร้านกาแฟร้าน
ครับ
Vivi The Coffee Place นะคะก็บรรยากาศดีตรง
อยู่
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ถูกต้องนะครับผม
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วกลับพบกับเราสองคนได้อีกเช่นเคยนะคะในรายการ Sat Night หรือคืนวันเสาร์
ตีหนึ่งสิบนาทีนะครับถึงตีหนึ่งสามสิบห้านาทีทางททบห้าแห่งนี้เลย
ใช่แล้วค่ะวันนี้ก็ Good Night ราตรีสวัสดิ์ขอให้ทุกท่านฝันดีนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับผมสวัสดีครับฝันดีครับ